ครับผมตอนนี้ก็มีรายการนะสตาร์สเตจกับเปรี้ยวปากนะครับก็ยังไงฝากติดตาม
The Voice ด้วยออน
เดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่อันนี้ของพี่จอยฝากก่อนเลย
นั่นแหละค่ะก็เป็นรายการนะคะก็เปรี้ยวปากสตาร์สเตจค่ะแล้วก็เรื่องเล่าเช้านี้บันเทิงวันศุกร์ค่ะแล้วก็ตอนนี้ทุกอาทิตย์ก็มี
ครับ
The Voice ค่ะค่ะค่ะ
ครับผมของเล็กนะก็ไทยสีเพลิงจบไปแล้วครับก็ไม่มีแล้วก็
ถ่ายอยู่
ตอนนี้ถ่ายอยู่แล้วตอนนี้ถ่ายสะใภ้เจ้าอยู่ครับแล้วก็ถ่ายขอเป็นเจ้าสาวสักครั้งให้ชื่นใจครับแล้วก็ทางเดินแห่งรักครับก็ได้ดูปีหน้าทุกเรื่องแน่นอนยังไงก็ฝากด้วยครับผม
ค่ะ ยังไงติดตามกันด้วยแล้วกันนะคะสำหรับผลงานของทั้งสองท่านค่ะแต่ว่าในช่วงนี้เราส่งต่อที่กิจกรรมบนเวทีขอเสียงปรบมือให้กับคุณอาเล็กแล้วก็คุณจอยด้วยค่ะ
ครับผม ก่อนอื่นต้องบอกแขกผู้มีเกียรติ <laughs> โอเคครับก่อนอื่นขอบอกแขกผู้มีเกียรติทุกท่านก่อนพี่จอยบอกสิ
คือร้องเพลงไม่ค่อยเป็นนะคะ
อย่าเรียกว่าไม่ค่อยเป็นเลยครับ
แต่ว่าพอจะร้องไปด้วยกันได้ค่ะ
ลองได้ลองได้ ลองก็ เพราะฉะนั้นก็เพลงนี้เป็นเพลงคู่นะชื่อเพลงกะทันหันนะใครเคยฟังบ้างครับ ไม่มีใครฟังเพลงเหรอฮะ
คือเขาฟังแต่ว่าแต่ยังไม่ได้อยากแสดงความคิดเห็นเท่าไหร่ค่ะ
กระทันหัน อ๋อ
ค่ะ
แล้วนะจะมีเป็นท่อนของผู้หญิงด้วยเพราะฉะนั้นก็ท่อนที่เป็นผู้หญิงร้องเนี่ยก็ฝากให้ทุกท่านช่วยพี่จอยร้องนิดนึง
ค่ะ โอ้ยน่ารักอ่ะ ยังไงช่วยกันลองด้วยนะคะ
นะคะ
ค่ะ
โอเค มา โอเคตั้งใจกล้องเต็มไปหมดเลยพี่จอยมา อ่ะก่อนเพลงขึ้นขอเสียงกรี๊ดหน่อยเร็ว อันนี้ขอเสียงกรี๊ดหน่อยเร็ว
แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่กะทันหันไป แต่จะมองยังไงเธอก็ใช่ คนเดียวที่ฉันรอแต่สิ่ง บอกฉันสิว่าทุกอย่างไม่ใช่ฝัน บอกกับฉันว่าเธอทำได้ยังไง
กรี๊ดดังๆนะตอนพี่จอยร้องให้กลบเสียงไปเลย
เปลี่ยนคนที่คอยพลิกหัวใจ ให้รักเธอง่ายได้บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอ ไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉัน เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร เพราะแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ
มีใครได้ยินเสียงพี่จอยบ้างครับ
แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน
เออ เออ <laughs> ร้องไงต่ออ่ะ
ส่งเธอลงมาเปิดหัวใจ ให้รักกันสักที บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉัน เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ
ใครอยากขอเสียงคนอยากฟังเสียงพี่จอยหน่อยเร็ว ช่วยหน่อยช่วยหน่อยมันเหนื่อยเพลงนี้มันร้องมันเหนื่อย โอเคไปลองก่อน
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิด ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ ไม่ได้นะเดี๋ยวเป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิด ไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจเราแสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นเพลงคู่ที่ ได้รับเสียงกรี๊ดอย่างล้นหลาม
เป็นคู่ที่ ต้องบอกได้เลยนะว่าเป็นการร้อง
ต้อง
อา
เพลงที่เข้าขา
จจะผิดคีย์นิดๆหน่อยๆให้ไปได้
เป็นการร้องเพลงที่เข้าขากันมากที่สุดแล้วนะครับผม
ต้องขอโทษผู้ฟังนิดนึงนะฮะที่บางทีอาจจะเล็กนำพี่จอยเสียเองนะครับ
ไม่มันเป็นกิมมิค อ๋อโอเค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 
เล็กนำพี่จอยเล็กนำไม่ดีนำไม่ดี
โอเค
ก็คือว่าถ้าเกิดว่าร้องหลอกฟังเพราะๆอาจจะฟังจากศิลปินค่ะอันนี้ก็จะเป็นฟังอีกแนวนึงค่ะ
โล่ ฮะ อ๋ออันนี้เป็นน่ารักน่ารักน่ารักไงอันนี้เป็นแนวน่ารักใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอเค
ด้านหน้าโอเคไหมอะคะ
โอเค
โอเคก็เป็นอีกหนึ่งนะคะของขวัญที่มอบให้กับแฟนๆในงานนี้ด้วยแล้วกันนะคะแต่เดี๋ยว
ถูกต้องแล้วนะครับ
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจเราแสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ
มีใครได้ยินเสียงพี่จอยบ้างครับ
แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน
เออ <laughs> ร้องไงต่ออ่ะ
ส่งเธอลงมาเปิดหัวใจ ให้รักกันสักทีบอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉัน